มีคนเดียว ที่ให้การ กับ ดี เอส ไอ เมื่อสามปีที่แล้ว คือคุณกติก นะนอกนั้นปฏิเสธมาครับหวังว่าทุกคน จะได้รู้ความจริงอีกไม่นานนะครับ ผมบางอย่างก็ไม่อยากพูดเพราะว่า มีหน้าที่คือ เรื่องสำคัญก็เก็บเอาไว้ครับก็เล่าเท่าที่เล่าได้นะครับสำหรับ เรื่องราวที่ ที่เราทราบอยู่แล้วเพราะว่าเราคือผู้ประสานงานครับว่าคนไหนเกี่ยวข้องคนไหนไม่เกี่ยวข้องอย่างไร เรากล้าพูดได้ครับและทุกคนตอนนี้ยังเป็นผ้าขาวอยู่ครับ ยังไม่มีใครเป็นผู้ต้องหาแม้แต่รายเดียว ยังเป็นพยานนะครับสำคัญที่จะต้อง นะมาให้ถ้อยคำตามความเป็นจริง นะครับทุกคนไม่ต้องกังวลนะ ท่านถูกบันทึกวิดีโอไว้หมดแล้ว ทั้งภาพและเสียง ดังนั้นคำพูดของท่าน นะท่านจะได้ใช้ประโยชน์เมื่อท่านเป็นจำเลยในศาล ทุกอย่างก็จะถูกบันทึกแล้วก็จะนำไปเปิดให้ศาลดูว่าเมื่อสามปีที่แล้วท่านพูดอย่างไร วันนี้ท่านมาให้การอย่างไรนะครับ บางคนเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ไปให้การกับ ดี เอส ไอ นะผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า มีคนเดียว ที่ให้การ กับ ดี เอส ไอ เมื่อสามปีที่แล้ว คือคุณกติก นะนอกนั้นปฏิเสธมาครับ คุณปอปฏิเสธ คุณจ๊อบ ปฏิเสธโรเบิร์ตไม่ให้การ นะ แซนไม่ให้การ นะ ทุกคนไม่ให้การ มีกติกคนเดียวที่ให้การ อันนี้ก็ ก็ไม่รู้มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะแต่เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย ชุดคณะพนักงานสอบสวนของดีไอชุดเก่า ก็ได้สอบปากคำไว้ก็ได้แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรเลยพี่น้องประชาชนครับ ถ้าหากว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่มีการลักลอบนำเข้ามาจากท่าเรือแหลมฉบัง ถ้าเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือท่าเรือแหลมฉบังนะครับ นะหนึ่งตู้ จะให้กับกรมศุลกากรแหลมฉบังหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ที่มีการเก็บจากชิปปิ้ง หมายถึงว่ากรมศุลกากรเนี่ย จะได้ตู้หนึ่งนะครับถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเพียวๆโดยไม่มีของอื่นผสมเลยพูดง่ายว่าสำแดงเป็นพวกนี้จะเป็น red line คือไม่มีการเปิดตู้ จะมีการ ใส่มาเป็นเต็มเต็มตู้นะครับจะต้องจ่ายใต้โต๊ะให้กับกรมศุลกากรแหลมฉบังหรือกรุงเทพเนี่ยไอ้ท่าเรือคลองเตยเนี่ย หนึ่งแสน สี่หมื่นบาท ชิปปิ้งต้องไปเก็บสองก็คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ต้องจ่ายให้กับกรมศุลเป็นสี่หมื่นแล้วก็ไปเก็บมาเพิ่มจากคาโก้ที่สั่งบุหรี่ไฟฟ้ามาหนึ่งแสน กรมศุลกากรจะได้หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเช่นล่าสุดที่เราเจอสี่สิบตู้อันนี้ยังไม่ยืนยันข้อมูลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทต่อตู้เนี่ยลองคูณด้วยสี่สิบตู้สิครับว่าเท่าไหร่ครับ ตัวชิปปิ้งก็ได้ สองหมื่นห้าพัน เท่าเดิมนะ นี่คือมาทางเรือนะครับพี่น้องประชาชนครับ เรามาดูทางบก ทางบกก็คือมาจากท่าเรือนครพนมท่าเรือมุกดาหารท่าเรือสะเดาท่าเรือมาฝั่งสงขลา นะครับอันนี้ก็เป็น บุหรี่ไฟฟ้าเขาเรียกว่าด่วนเอ็กเพรส ด่วนเอ็กเพรสคือตู้ละ สองแสน บาทในการที่ชิปปิ้งต้องไปเก็บ cargo ต่างๆ พูดง่ายว่าข้อตกลงของ cargo กับชิปปิ้งถ้าของถูกจับระหว่างทาง ชิปปิ้งเป็นผู้รับผิดชอบ บริษัทต้นทางที่ส่งของมาต้องคืนสองเท่าให้กับ cargo ในการที่ถูกจับระหว่างทาง หมายถึงว่ามีการเคลียร์กันตั้งแต่ ในด่านศุลกากร ทางหลวงตำรวจทุกหน่วยงานแล้วก็ส่งมาถึง cargo และถึงจะมีการชำระเงินการชำระเงินยังไงเดี๋ยวมาว่ากันแต่ผมอธิบายให้ฟังว่า เมื่อจากท่าเรือมุกดาหารมา ถ้าเหมือนกัน ถ้าเป็นตู้ ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก็จ่าย สองหมื่น ถ้าเป็นตู้มีลิขสิทธิ์จ่าย สี่หมื่น ถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แต่ชิปปิ้ง จะได้เงินมากเพราะอะไรเพราะมาทางรถเนี่ย จะต้องจ่ายค่าทางหลวงตำรวจทางหลวงต้องจ่ายหน่วยงานนู่นหน่วยงานนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยชิปปิ้งจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้ามาทางรถนะครับถ้ามาทางรถ ทีนี้ถามว่าทำไมบุหรี่ไฟฟ้า นะครับถึงมาท่าเรือมุกดาหารทำไมถึงมาท่าเรือแหลมฉบังทำไมมาทางท่าเรือกรุงเทพ นะทำไมมาท่าเรือพระสมุทรเจดีย์หรือ นครพนมหรือมาทางใต้ก็คือสงขลานะครับ เพราะประเทศจีน บุหรี่ไฟฟ้าไม่ผิดกฎหมาย ทีนี้เวลามาเปลี่ยนสูตรเนี่ย ประเทศจีนจะส่งไปที่ประเทศมาเลเซียเพื่อเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรยังไงก็ทำให้มีสารเสพติดเพิ่มมากขึ้นทำให้คนติดติดบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับจึงมีการส่งของไปที่มาเลเซียมาเลเซียก็เข้าทางทางใต้ ทีนี้ บางทีก็มาทางเรืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามาทางเรือแล้วก็จีนเข้ามาทางเวียดนามผ่านลาวผ่านเข้ามายังประเทศไทย ต่อมานอกจากบุหรี่ไฟฟ้าทำอะไรอีกครับ ก็จะมีการเอายาเสพติดมายังฝั่งประเทศลาวเข้ามายังประเทศไทยโดยผ่านตู้คอนเทนเนอร์ที่มีการสั่งสินค้าจากชิปปิ้ง กับกรมศุลกากรแหลมฉบังกับกรมไอ้กรมศุลกากรแหลมฉบังไม่ค่อยเจอหรอกเจอส่วนมากเจอมุกดาหาร เราเคยมีการจับกุมคนจีนนะครับเป็นประธานบริษัทของสมาคมจีนแห่งประเทศไทย นะครับ จากผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดที่มีการขนโดยตู้คอนเทนเนอร์มาจากมาจาก ท่าเรือมุกดาหาร พี่น้องประชาชนครับ ตอนจบ ตำรวจบอกว่า คนที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดที่เป็นประธานสมาคม เป็นผู้ชี้เบาะแส ดูมันนำดูมันทำกัน นะจากผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดเปลี่ยนจากข้อหาค้ายาเสพติดเปลี่ยนเป็นผู้ผู้ให้เบาะแส นะครับเนื่องจากว่ามีการจับกุม รถขนส่งที่มีการบรรทุกยาเสพติดมาจากท่าเรือมุกดาหารได้ นี่คือประเทศไทย พี่น้องประชาชนคิดดูนะครับว่าสมมติสินค้าตู้ละสามล้านบาท แล้วมันสร้างปัญหาคือว่ามันเอาภาษีแค่ห้าห้าแสนบาททุกตู้ทั่วประเทศใช้ระบบเดียวกันคือภาษีจะเหลือตู้ละห้าแสนบาท ก็คือพวกง่ายหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันก็ดีจากท่าเรือจากเรือหรือสองสองแสนบาทจากรถขนส่งก็ดีมีการทำภาษีเพียงแค่ตู้ละห้าแสนบาทก็คือจ่ายภาษีแค่สามหมื่นห้าพันบาท ถ้าเกิดของสามล้านบาท คุณจ่ายห้าแสนคุณหายไปสองล้านห้าพี่น้องประชาชนคิดดูว่าภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านห้า ต่อตู้เท่าไหร่แล้ววันหนึ่งเป็นร้อยตู้ ทั้งท่าเรือกรุงเทพร้อยตู้มุกดาหารร้อยตู้ทุกคนร้อยตู้หมด ภาษีที่รัฐสูญเสียไปปีละประมาณสองแสนล้านบาทอันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังรู้ไหมว่า อธิบดีกรมศุลกากรรู้ไหมว่า พวกมึงกำลังทำลายประเทศชาติรัฐบาลเนี่ยต้องไปกู้เงินมาทำไมรัฐบาลเนี่ย ถึงไม่กำกับดูแล เรียกรัฐมนตรีการคลังมาเรียกผมไปก็ได้ ผมมาหลักฐานให้ดูเลยผมมีเอกสารหมดทุกอย่างให้ดู ว่าไอ้กรมศุลกากรจันไรพวกเนี้ย ทำไมมันถึงทำระยำอับปีกันกับประเทศไทยแบบนี้ มึงทำให้รัฐเสียหายเนี่ยปีนึงไม่ต่ำกว่าสองแสนล้านบาทซึ่งเงินสองแสนล้านบาทถือว่าเอามาพัฒนาประเทศได้ทุกอย่างเอามาเป็นงบประมาณให้กับตำรวจก็ได้ให้กับใครก็ได้ในประเทศไทยแต่พวกมึงเนี่ย นะ ร่วมกับชิปปิ้งจันไรไม่กี่คนเองชิปปิ้งได้ตู้ละหมื่นห้าถึงสองหมื่นห้ามันก็รวยแล้วเพราะว่าวันหนึ่งมันได้สักสามสิบตู้มันก็ได้ วันละสี่ห้าแสนเดือนเท่าไหร่ครับสามสิบวันพี่น้องประชาชน สามสิบวันเท่าไหร่ลองคูณดูสี่สี่แสนอ่ะสี่แสนคูณสามสิบวัน นะสิบวันก็สี่ล้าน นะสามสิบวันก็สิบสองล้านต่อเดือนปีนึงได้ร้อยสี่สิบกว่าล้านนี่คือชิปปิ้งคนเดียวนะแล้วมันทำกี่ชิปปิ้งพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วไอ้กรมศุลกากรเนี่ย แต่ท่าเรือเนี่ยมันได้กันเท่าไหร่จากมุกดาหารเท่าไหร่ ตู้ตั้งสี่หมื่นทั่วประเทศ ถามว่าวันหนึ่งกี่พันตู้ หรือกี่ร้อยตู้ แล้วลองคูณไปต่อวันต่อเดือนต่อปี เงินที่มันนับใต้โต๊ะเนี่ย กี่พันล้านพี่น้องประชาชนคนในประเทศ มันคือความจัญไรผมไล่ไล่ท่าเรือมุกดาหารเนี่ยไม่อัพราคาจาก สองหมื่นสี่หมื่นเป็นหกหมื่นห้าก็มีนะแต่เที่ยวนี้ผมบอกเลยครับว่า สัปดาห์หน้าที่ผมไม่ออกไปไหนเลยเนี่ยไม่ออกจากบ้านไปไหนเลยสามสี่วันเนี่ยนะครับ ผมนั่งทำพวกนี้อยู่ เตรียมข้อมูลที่จะไปดำเนินคดีเตรียมแผนผังไว้หมดแล้วนะ ผมไม่ดูเลยผมทำแผนผังอะไรไว้นะ ผมไม่จะทำแผนผังแค่อย่างเดียวนะครับ ผมทำแผนผังคือ จะกวาดล้างแม่งให้หมด นะไอ้พวกหาเนี่ยนะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า เราไม่ได้ทำเราไม่ได้อยู่บ้านแล้วเรานิ่งนะ จำนวนกรรมเนี่ยนั่งทำข้อมูลเกี่ยวกับการปราบปรามเจ้าที่รัฐนะครับ นะ ผมทำแผนผังเนี่ยนะให้ดูแผนผังนะ นะ คือผมทำแผนผังไว้หมดแล้วนะ เรื่องพวกเนี้ยเรารู้หมดว่าใครขนยังไงชิปปิ้งคนไหนอะไรยังไงนะ เราถึงกล้า ที่จะทำงานใหญ่ ผมนึกบอกว่า ผมไม่ได้ทำงานหน้าเดียว นะ ผมทำหลายหน้า ดังนั้นการที่ผมเนี่ย บอกพี่โจ๊กสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยว่า ไหนๆก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้ว มาช่วยกันปราบอย่างนี้ดีกว่า ปราบจีนเทาปราบการทุจริตของกรมศุลกากรปราบการทุจริตของกรมสรรพากร เพราะมีการเคลียร์กันหมด มันเคลียร์กันทุกอย่างและปราบปรามตำรวจที่รับสินบนไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางหลวง นะหรือตำรวจต่างๆเหล่านี้นะครับ เรามาปราบกันดีกว่า อย่างน้อยสุดพวกเราเนี่ยบั้นปลายชีวิตแล้วห้าสิบแปดปีแล้ว ทำแม่ง ให้ประเทศชาติดีขึ้นหน่อย ทำให้รัฐบาลไม่ต้องไปกู้เงินผมอยากจะฝากรัฐมนตรีการคลังเลยว่าเนี่ยมาถามผมเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยเงินคุณเนี่ยสองแสนล้านเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาจากไหนเลย ในนั้นคุณกำกับดูแลกรมศุลกากรเนี่ยเรียกแม่งมาเลยมาคุยเลยว่าจริงไหมที่ผมพูด นะ แล้วไปดูนะว่าใบขนทั้งหมดปลอมทุกชนิด สินค้าที่นำเข้ามาจากจีนนะหรือมาเลเซีย